สวัสดีครับผมจากเกษตรของมนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะผมก็สิพาพี่น้องมา มาเว้า มาเว้ากันนะผมแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่ง นะผมสำหรับระบบ การปลูก แบบลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะผม ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพื่ออหย่างเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่ เฮาสิลดความเสี่ยงนะผมลดความเสี่ยง ในการขาดทุนที่หลายนะครับผมแล้วก็ มันถ้า พอเฮาลดได้ถ้าเฮาบ่เป็นเรื่องของขาดทุนเฮาก็สิได้ผลกำไรที่ตอบโจทย์ที่ดี เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาเว้าให้พี่น้องฟังแล้วก็ คือมันเฮ็ดแล้วแล้วก็ให้พี่น้องได้ฟังแล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งไปพร้อม ถ้าเพราะว่าระบบลดต้นทุนนี่ มันมันสิเป็นไปได้บ่นะครับผมลองลองมาเว้ากันเบิ่ง นะครับผมแล้วก็ฟังไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมันตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นมัน อายุหกเดือนกว่าที่เข้าเจ็ดเดือนแล้วนะครับผม แล้วก็ เป็นมันพันแรงนะครับแรงจัดแรงสุดๆนะครับผมที่เท่าที่เคยเห็นปลูกเนี่ยตอนปลูกเนี่ย ปลูกเสร็จปุ๊บนี่ สี่เดือนบ่เคยเจอฝนนะครับสำหรับมันตัวนี้ สี่เดือนเขาบ่เคยเจอฝนพี่น้องแต่ว่าโชคดีก็คือดินเขาชุ่ม ตรงนี้เป็นดินดินเป็นดินทราย ดินมีความชุ่มตอนนั้นเขาเกิดขึ้นมาแล้วก็ ผมก็พอเกิดขึ้นมาแล้วก็มาอัดทางใบด้วยปุ๋ยสูตรของผมเอง นะผมเป็นสูตรของผม เพราะว่าสูตรผมผมบ่แม่นว่าเว้าเรื่องผมผมนี่บ่ได้ว่าหวงนะครับถามมาได้สูตรของผมนะผมก็ เป็นง่ายๆธรรมดาบ้านๆพื้นๆนะครับตกไร่ละสิบห้าบาท สิบห้าถึงยี่สิบบาทต่อไร่นะผมสำหรับปุ๋ยสูตรนี้ ก็มาเฮ็ดมาเว้าแล้วก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่า อยากให้พี่น้องได้ไปใส่น้ำกันนะผมได้ไปใส่น้ำกัน ไปเฮ็ดใส่นะครับ ไปเฮ็ดใส่บ่แม่นว่ามาเอาไปใส่ไปเฮ็ดใส่แล้วก็ไปหาใส่น้ำกัน ง่ายใส่ดีประหยัดนะครับผมสำหรับตัวนี้เอ้า ตัวนี้เป็นมันอายุหกเดือนกว่าที่เขาเจ็ดเดือนบ่ได้ปลูกบ่ได้รองพื้นนะครับ ตัวนี้บ่ได้รองพื้นเลยนะครับผม บ่ได้รองพื้นแล้วก็ ปลูก ได้ ประมาณเดือนกว่าๆเดือนพอขึ้นมีใบมีหยังแล้วผมอายุยี่สิบถึงยี่สิบห้ามื้อเนี่ยผมสิมักให้ทางใบแล้ว นะครับผมผมสิมักให้ทางใบด้วยสูตรปุ๋ยของผม ก็พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งย้อนๆเข้าไปเบิ่งก็ได้หรือว่า สอบถามมาได้ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีล่าสุดเพิ่งลงไปได้ สองสาม มื้อที่แล้วนี่คือ อัดปุ๋ยหมัก นะครับผมเป็นปุ๋ยสูตรตัวนี้ละตัวนี้คือตัวนี้เป็นโททดลองนะครับ ทดลองที่ผมสิใส่ปุ๋ย นะครับผมทดลองที่ผมสิใส่ปุ๋ยว่ามันมันลงโตบ่แล้วตอนนี้ผมตับ จับมาใส่กันแล้วก็ลองเบิ่งตัวนี้ โอเคพี่น้อง สเต็ปของผมเลยนะครับผมเป็นปุ๋ยสูตรตัวนี้นะครับผม หกเดือนสิเข้าเจ็ดเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ฉีดพ่น สูตรทางใบเนี่ยสามเที่ย นะครับผมแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วผมมาใส่อัดสูตรระเบิดหัวอีกสูตรหนึ่งนะครับผมแต่ว่าต้นทุนซ้ำกันกับสูตรแรกแต่เพียงแค่เป็นเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยกับปุ๋ยเกล็ดเนี่ยคนละโตนะครับผมคนละโตเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตกไร่ละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทคือกันนะครับผมสำหรับผมใส่สูตรนี้ นะครับผมพี่น้อง มันอายุ หกเดือนกว่าสิเข้าเจ็ดเดือนพี่น้องสังเกตเบิ่งได้เลยครับผมใบต้นยังอ่อนๆอยู่นะครับผม บ่ได้บ่ได้โมเมตัวอายุเขานะครับเบิ่งนะครับผมมันพันแรงพร้อมนะครับเนี่ย เขียวๆย่องๆอยู่เนี่ยพี่น้องเขียงเขียวอยู่เลยใบยังติดต้นเต็มอยู่เลยพี่น้องเบิ่งนะครับผมมันหกเดือน นะครับผมมันหกเดือนนะครับเนี่ย แล้วพี่น้อง แปลงนี้ก็สิ เสียอย่างหนึ่งบ่แม่นเสียอย่างหนึ่งดอกคือ คือบ่ได้ปลูกตามสเต็ปที่ผมต้องการอย่างหนึ่งเพราะว่าผมปลูกตอนมันแล้งนะผมปลูกตอนมันแล้งเราต้องปลูกที่ปลูกที่กันตายนะพี่น้องเห็นบ่แล้งแล้งจัดอีหลีแล้วโชคดีเขาเกิดเบิดทุกต้นเขาเกิดดีบ่แม่นเบิดทุกต้นหรอกเขาเกิดดีเกินคาดก็เลยได้ระบบที่ ระบบที่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องมาเบิ่ง ที่ก็ยังหัวดีเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งหัว นะครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งหัวแล้วก็เว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับไปเบิ่งหัวนำกันเนี่ยเห็นบ่เนี่ยพี่น้อง พี่น้องครับมาเบิ่งหัวนำกันพี่น้องครับเป็นตาสะออนบ่ครับ มันแปดหนึ่ง นะครับผมก้านแดงคนตางอนเนาะพี่น้องเนาะกับแปดหนึ่งเจ็ดสองผมก็บ่รู้นะครับผม ผมยังบ่รู้เลยเพิ่นก็บอกว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่ามันเจ็ดสองแปดหนึ่งผมก็บ่รู้ก็ ปลูกไปแต่ว่าผมมักเลยล่ะสำหรับสายพันธุ์นี้ผมก็มักปลูกง่ายดูแลง่ายหัวเติบโตไว เอาพี่น้องมาเบิ่ง เนี่ยครับ มันยังลำต้นเขียวๆอ่อนๆอยู่เนี่ยพี่น้อง มันลำต้นเขียวๆอ่อนๆอยู่เนี่ย นะครับเบิ่งหัวพี่น้องปลูกที่พร้อมเบิ่งหัวขี้กันเลย หัวขี้กันอยู่ครับ พี่น้องเบิ่งหัวสะอ่อนบ่ เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ที่นี่พี่น้องเบิ่ง นะครับผม พี่น้องเบิ่งแล้วผมก็สิเว้าให้ฟังว่า ถ้าเฮาเฮ็ดได้แบบนี้เนี่ย พี่น้องคิดว่า มันเป็นจั่งใดสำหรับการที่เฮาลงทุนหน่อยๆนะครับอันนี้ผมยังบ่ได้ลงปุ๋ยเม็ดนะครับผม ก็รวมๆกันแล้วฉีดพ่นทางใบไปแค่สี่ครั้งมื้อนี้ผมสิมาอัดสูตรระเบิดหัวอีกที่ผมออกมาอัดวิดีโอเนี่ยแปลงนี้เนี่ยผมสิอัด สูตรระเบิดหัวไปอีกนะครับผมเป็นอีกสูตรนึงอ่ะผมจะมาอัดเข้าไปอีก นะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ นี่คือให้ปุ๋ยทางใบไปแค่สี่ครั้งนะครับ สี่ครั้ง งบประมาณผมก็บอกอยู่แล้วว่า ตกไร่ละยี่สิบบาทเอาสิบห้าถึงยี่สิบบาทผมตีไปยี่สิบบาทแปลงนี้มันแค่สองไร่พี่น้องสองไร่ แปลงนี้มันสองไร่เนี่ยผม ผมมาฉีดทางใบไปสี่ครั้ง ไร่ละยี่สิบบาท สองไร่กับสี่สิบสี่สิบคูณสี่ ร้อยหกสิบบาทพี่น้องครับนะครับผมร้อยหกสิบบาทได้ประมาณนี้พี่น้องเบิ่ง นะครับได้ประมาณนี้ นะครับ พี่น้องครับ ปุ๋ยสูตรนี้ กับฤดูฝนตอนนี้ ฝากพี่น้องติดตาม ผมกล้าที่ผมเฮ็ดมาแล้วเนี่ย ผมกล้า เว้าได้เลยว่าผมสิสร้างต้นกลับไปให้ได้แบบนี้ สำหรับมันที่กำลังปลูกใหม่นะครับผม มันที่กำลังลงแปลงไปได้เดือนเดือนหนึ่งตอนนี้เนี่ย ผมให้ปุ๋ยไปแล้วสองเที่ย นะครับผม รอพี่น้องคอยเบิ่งนะครับ ว่าผมจะสร้างให้มันได้ ผมกล้าการันตีไว้เลยว่าผมสร้างได้แท้แน่นอนให้มันได้แบบนี้ นะครับผมได้แท้ละเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ได้ต้นแบบเนี้ยผมตอนแรกผมผมบ่รู้หรอกว่าหัวมันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าขอสร้างต้นก่อน นะครับ ผมขอสร้างต้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สร้างต้นกับใบให้มันได้จังซี้จังที่ผมสเต็ปของผมเนี่ย สร้างต้นและใบให้ต้นอวบใหญ่ นะครับผมแล้วก็กิ่งก้านเนี่ยใหญ่ก้านใหญ่ใบเปใหญ่เนี่ยพี่น้อง ผมเขาสร้างให้ได้แบบนี้แล้วเนี่ย อายุสามเดือนแล้วเราก็มาอัดแล้วสูตรหัว ถ้าต้นถ้าถ้าตามที่ผมคิดเนี่ย ต้นม้าหัวกับม้าตามอยู่แล้วเนี่ย เห็นบ่หัวม้าตามอยู่แล้ว นี่คือยังไม่ได้ลงปุ๋ยเม็ดทางดิน นะครับ ยังไม่ได้ลงปุ๋ยสูตรหัวทางดิน ถ้าเป็นของผมอยู่แล้วเนี่ย สเต็ปของผมอยู่แล้วเนี่ย ส่วนมากแล้วผมเนี่ย ก็สิมีพอเห็นต้นแบบนี้แล้วเนี่ยเนี่ยอายุแบบเนี้ยพี่น้องเห็นต้นได้สองสามเดือนได้ให้อวบแบบนี้แล้วเนี่ย ผมก็สิลงทุน เริ่มลงทุนได้ก็คือเอาถ้าดินชุ่มๆเนี่ยผมก็จะเอาปุ๋ยเม็ดมาลง ตกไร่ละห้าร้อย ปุ๋ยเม็ดไร่ละห้าร้อยเพราะว่ายี่สิบห้ากิโลต่อต่อไร่ นะครับผมสองถุงพันหนึ่งเนี่ยมันสิได้อยู่สองไร่เนี่ย พี่น้อง นี่ละยี่สิบห้าโลต่อไร่เนี่ยพันหนึ่งถ้าแม่นถ้าแม่นนะถ้าแม่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็บ่แน่ใจว่า ผมสิได้มาให้ปุ๋ยเม็ดบ่เฮาก็เบิ่งทุนเฮานำผมก็สิก็เลยต้องมาอัดปุ๋ยทางใบอย่างเดียว เนี่ยผมมาอัดปุ๋ยทางเดียวใบอย่างเดียวพี่น้อง พี่น้องเป็นตาสะออนอีหลีนะครับเบิ่งหัวพี่น้อง ใหญ่อีหลีได้นี่พี่น้อง มันหกเดือนนะครับ นี่แหละครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้กดแชร์ไว้นะครับผม คือ มาเฮ็ดนำกันนะครับผมมาเฮ็ดมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่น้อง ไว้อีกคนนึงนะครับผมผมก็เป็นเกษตรใหม่ทดลอง เพิ่งมาทดลองเฮ็ดนะครับผม ผมก็เป็นสสไตล์เกษตรวันหยุดแล้วพี่น้องวันสไตล์เกษตรวันหยุดแล้วก็วันวันตอนแลงเนาะ <laughs> เลิกงานเราค่อยยังได้มาเฮ็ดนะครับ เฮ็ดอันใดก็ละมื้อนี้ก็เลิกงานมาเนี่ยผมก็ออกมาให้เลย เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันเนี่ยสำหรับการลงทุนเนี่ย คือผมมาเว้าคลิปนี้ผมมาเว้าการลงทุน นะครับผมแล้วก็มาเฮ็ดอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมว่า การที่เราบ่ต้องไปลงทุนหลายๆเนี่ย มันสิได้ผลบ่นะครับผม มันก็ประมาณนี้พี่น้อง ก็ คือ คือมันมันบ่แม่นแบบว่าบ่ได้ว่าให้ไปลงทุนหยังหลายนะครับ คือให้เป็นอีกแนวทางหนึ่งว่ามันเป็นไปได้บ่นะครับผมมันเป็นไปได้บ่ตัวนี้มันเป็นไปได้ เราสามารถเฮ็ดให้มันเป็นไปได้ เนี่ยเฮ็ดให้มันเป็นไปได้แบบนี้ให้ได้ แล้วที่นี่เราไปเฮ็ดแบบนี้อะ ให้มันได้เสมอกันเบิดเบิดไร่ทั้งเบิดแปลงอะพี่น้องถ้าต้นเสมอกันเบิดแปลงเงาๆแบบนี้น่ะ พี่น้องครับ บ่มีขาดทุน แล้วตอนนี้เราลงทุนไปแบบนี้บ่มีขาดทุนแท้แน่นอนถ้าหัวมาแบบนี้ ผมลงทุนบำรุงไปแค่ ไร่ละยี่สิบบาทเนาะ ผมขาดทุนบ่พี่น้องไร่ละยี่สิบบาทผมได้ประมาณนี้ บ่ขาดทุนแท้แน่นอนเนาะเนาะพี่น้องเนาะ เอา ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม ส่วนคลิปนี้จากกูเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับผม